สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกๆคนเด้อค่ะเด้อเรียนเชิญทุกท่านเข้าสู่ช่อง Thida เจ็ดแปดเก้า แอท Thida เจ็ดแปดเก้าเด้อค่ะเด้อช่องของเฮาไพเราเรื่องผู้ความสนุกและความบันเทิงนะจ๊ะแม่หมอสายมูสายห้าสายปวงค่ะนะคะใครสนใจสินค้ามูต่างๆของแม่หมอนะไม่ว่าจะหินต่างๆหินเสริมดวงหินแก้ชงนะคะกำไรพญานาคองค์พ่อพระพิฆเนศนะคะพ่อแม่ลักษมีธุรคากาลีมีครบหมดมีทั้งของไทยและอินเดียมีทั้งหินแกะสลักนะคะหรือรูปหล่อเป็นธาตุทองนะคะมีหมดหลากหลายนะคะเดี๋ยวแม่หมอไปไว้ใต้ ด้านหลังคลิปไปเบิ่งเอากันแล้วกันนะคะฉะนั้นนะผู้ใดสนใจแบบไหนทักมาเรามีโปรซื้อของแถมดวงโปรดูดวงราคาย่อมเยาหรือดูฟรีไปที่ไลฟ์สด สิบเอ็ดโมงเช้านะจ๊ะชอบแบบใดได้หมดเสียอยากเสียตังค์ทักหาแม่หมอค่ะอยากดูฟรีไปช่องสีดำค่ะอยากดูผู้ความบันเทิงช่องนี้เลยจ้ะนะคะเอาเป็นว่าขอบพระคุณเทวดานางฟ้าทุกท่านนะคะที่เป็นผู้มีอุปการะคุณและติดตามแม่หมอนะจ๊ะแล้วก็ขอบคุณทุกท่านที่เชิญไปงานแต่งนะคะนี่เมื่อแก้ไขปัญหาเขาแล้วเชิญไปงานแต่งเชิญขึ้นไปบ้านไปขึ้นบ้านใหม่นะคะหรือนะคะงานพิธีต่างๆที่บังเกิดความสำเร็จก็แม่หมอแนะนำให้ก็แม่หมอบ่ได้ไปเด้อสะบ่ได้ บ่สามารถแยกล่างได้ประมาณนั้นเอาเป็นว่าให้เลิกได้แก้ไขให้ได้แต่พร้อมกันบ่ไหวค่ะเอาเป็นว่าอวยพรตรงนี้ให้มีแต่คำว่าคนใดสำเร็จเรื่องความรักก็ขอให้อยู่กันจะยืดยาวนะผู้ใดรวยขึ้นก็ขอให้มั่งคั่งร่ำรวยรวยแล้วรวยอีกผู้ใดขึ้นบ้านใหม่ก็ขอให้มีแต่สิ่งดีๆนะคะรับปีใหม่และจากนี้ไปประมาณนั้นนะจ๊ะเอาเป็นว่าผู้ใดได้ฟังได้เห็นก็ขอให้ทุกท่านมีแต่สิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตแล้วกันนะคะเอาเป็นว่าเข้าเรื่องกันเลยเนาะมื้อนี้โอ้ยรานี่เฮาเซเพเราเรื่องนี้หัวข้อ ถึงเวลาของคุณแล้วที่ฟ้าเปิดทางให้คุณได้เจอใครคนนั้นนะจ๊ะมาเบิ่งพลังงานของคุณก่อนนะจ๊ะว่าพลังงานเป็นแบบไหนเนาะเป็นอีหยังคือสิได้เจอแต่สิ่งดีๆแท้ว่าสั้นนะคะขอดูพลังงานของคุณก่อนไม่ว่าคุณจะเป็นท่านหญิงหรือท่านชาย คุณได้มาเจอคลิปนี้คุณนี่คือพลังงานของคุณเนาะพลังงานว้าวพลังงานพลังงานของคุณไพ่ใบแรกขึ้นมา The Empress คุณเกิดวันศุกร์ได้หรือคุณเป็นคนที่มีความพร้อมในทุกด้านนะคะ Luxury เลิศหรูดูแพงนะผู้ใดก็อยากได้นะคะมีค่าเลอค่าผู้ใดมองเข้ามาว่าคุณมีความพร้อมทุกด้านมีตังมีเงินมีศักดิ์ศรีมีบารมีนะคะผู้ใดก็อยากเข้าหาเพราะคุณเป็นคนดีหรือช่วยเหลือคนอื่นได้เท่าที่คุณเฮ็ดได้นะคะผู้ใดมองเข้ามาว่ามีตังอะว่าไว้ง่ายนะจ๊ะมีตังแล้วพร้อมจะช่วยเหลือคนอื่นได้ไม่ทั้งตรงกับทั้งอ้อมนะคะผู้ใดมองเข้ามากับคุณมีบารมีละจ้ะประมาณนั้นนะถือว่าดีนะคะไพ่ใบแรกขึ้นมาถือผู้ใดมองเข้ามาก็คุณมีความพร้อมทุกด้านเลยนะจ๊ะมาขอดูไพ่ใบต่อไปเนาะพลังงานของคุณ พลังงานของคุณไพ่ใบที่สองใบไพ่ใบที่ออกมาสองใบก็พร้อมกันไพ่ใบแรกขึ้น Queen of Pentacles ไพ่ใบที่สองคือ Judgment นะคะ ไพ่ใบนี้ขึ้น Queen of Pentacles คุณเป็นคนที่โฟกัสความมั่นคงมากกว่ากับความรักนะคะแต่คุณจะเอาคำว่าสิ่งที่ดีสิ่งที่ถูกต้องนำทางคุณเป็นคนเชื่อเรื่องบุญและกรรม และคุณเป็นคนที่จะละเว้นกรรมชั่วทั้งปวงสิบ่เหตุนะคะจะทำทุกอย่างอยู่ในศีลอยู่ในธรรมอยู่ทำนองคองธรรมนะจ๊ะฉะนั้นในเมื่อคุณทำดีคุณย่อมได้ดีเป็นเรื่องปกตินะกฎแห่งกรรมยุติธรรมเสมอนี่แม่หมอชอบเว้าเสมอนะคะแล้วแม่หมอก็ท่องขึ้นใจเอาชนิดว่าท่องท่องซุมือท่องทุกลมหายใจนะคะคำว่ากฎแห่งกรรมยุติธรรมเสมออันนี้เรื่องจริงค่ะหลอกอีหยังหลอกได้เมิดนะคะหลอกคนรักหลอกได้แต่หลอกกฎแห่งกรรมนี่หลอกบ่ได้เลยนะคะหลอกผู้ใดก็หลอกได้หลอกเจ้าของยังหลอกได้แต่หลอกกฎแห่งกรรมบ่มีทางนะจ๊ะฉะนั้นแล้วไพ่ขึ้นมาเนี่ย Queen of Pentacles เนี่ยคุณเป็นคนที่โฟกัสเรื่องความมั่นคงแล้วก็ชื่อเอาสิ่งดีๆนำทางนะทำแต่สิ่งดีๆนำทางก็เลยเฮ็ดให้คุณมีแต่สิ่งดีๆเข้ามาในชีวิต Judgment ธาตุน้ำเนาะฉะนั้นนะคะคุณเป็นคนที่ตอนนี้บุญกำลังเปิดทาง ให้คุณได้รับแต่สิ่งดีๆเท่านั้นเองนะจ๊ะถ้าคุณอยากจะได้สิ่งใดคุณน่าจะสมหวังนะเพราะบุญกำลังจะเสริมส่งหนุนให้คุณได้รับแต่สิ่งดีๆนะคะเมื่อคุณขอเรื่องอะไรแม่หมอไม่รู้เรื่องการเงินไม่น่าจะมีปัญหานะเพราะคุณน่าจะเป็นคนที่ประสบผลสำเร็จในเรื่องการเงินนะคะเพราะไพ่ขึ้น Queen of Pentacles โฟกัสเงินแล้วข้อความรักน่าจะตามหลังมานะประมาณนั้นไพ่ใบที่สี่พลังงานของคุณเป็นยังไงโอ้ my god คุณอยากได้รักที่ดี คุณอยากได้ได้รักคนที่มีศีลเสมอกันคุณอยากได้รักที่มองตาแล้วรู้ใจคุณอยากได้รักที่เคมีตรงกันหรือเหมือนด้ายแดงผูกแขนกันไว้นะคะ Lover ราศีมิถุนคุณจะเจอนะ ถ้าหากคุณตอนนี้ดวงกำลังขึ้นดวงกำลังเปิดหรือดวงกำลังจะเป็นวิทางที่ดีขึ้นนะคะ เพราะของหัวข้อของเราถึงเวลาของคุณแล้วที่ฟ้าเปิดทาง ก็เปิดอีหลีละค่ะคุณจะพ้อคนที่ใช่คุณจะพ้อคนที่รักคุณจะพ้อคนที่ทุ่มเทคุณจะพ้อคนที่สามารถสร้างอนาคตและก้าวไปนำกันได้หรือรวยไปนำกันซอยกันสร้างซอยกันเฮ็ดซอยกันมีก็ได้นะได้หมดนะคะแล้วก็เป็นด้ายแดงผูกแขนกันไว้นะสิเป็นบุญหรือกรรมกับว่าคนเฮายุคนี้ บ่ว่าสิคู่แบบใดก็ต้องปรับตัวทั้งนั้นแหละจ้ะนะคะมาขอดูไพ่ใบต่อไปแน่พลังงานของคุณ ไพ่ขึ้นมา Four Wands คุณสองคนน่ะถ้าเจอกันแล้วนะคะคุณจะรักกันเนาะคุณจะช่วยกันต่อแขนต่อขาเอาเอาง่ายๆปลูกบ้านซอยคนหลังคนละเสาประมาณนั้นนะคะซอยกันเฮ็ดซอยกันมีนะคะเป็นวัยที่ซอยกันสร้างได้แล้วดีค่ะมีมีพลังงานที่ดีนะเป็นคนที่เคมีตรงกันเป็นคนที่สวรรค์จะจัดสรรให้คุณสองคนได้มารักกันทนุถนอมซึ่งกันและกันและเข้าใจซึ่งกันและกัน ถ้าหากไม่ใช่วัยเดียวกันแต่เคมีตรงกันเป็นไปได้บางท่านก็วัยเดียวกัน คำว่าวัยเดียวกันวัยทำงานก็ได้อายุไม่ใช่ประเด็นแต่รู้รู้ว่าคุณสองคนน่าจะเคมีตรงกันตรงที่ว่ารักเสมอนะคะมีใจผูกพันมีใจคะนึงหามีใจที่พร้อมทำอีหยังบ่ต้องเว้ากันหลายมองตาแล้วรู้ใจประมาณนั้นล่ะจ้ะเบ้ยบ่ธรรมดานะคะพลังงานคุณคู่ควรจะได้รับสิ่งดีๆจริงๆสวรรค์จัดสรรอีหลีอีหรอนะจ๊ะเปิดทางให้คุณจริงๆนะคะจากนี้ไปคุณจะได้รับสิ่งที่ดีเพราะบุญกำลังส่งผลเนาะให้คุณได้รับสิ่งนั้นนะคะถ้าคุณบอกว่าคือบ่ได้จักเทียนะคะแม่หมอกะอาจสิ อาจสิบ่ตรงของบางท่านแต่บางท่านถ้าคุณมั่นใจว่าเฮ็ดบุญมาดีนะคะแล้วก็ไม่ได้ทำกรรมชั่วแล้วก็ไม่ได้ไปเบียดเบียนใครแล้วก็บ่ได้ไปหลอกผู้ใดบ่ได้ไปโกหกผู้ใดว่าเฮ็ดโลกหลายใบนะจ๊ะถ้าคุณเลือกเป็นคนๆคุณเจอแน่นอนแต่ถ้าคุณเลือกหลายคนในเวลาเดียวกันคุณก็สิเลือกบ่ถูกนะคะเพราะว่าคนเฮาน่ะบ่ได้แตกต่างกันหลายแต่เพียงแต่ทัศนคติแตกต่างกันเท่านั้นฉะนั้นแม่หมอถึงบอกว่าให้เลือกทีละคนค่อยๆเป็นทีละคนบ่ดีก็เลิกแล้วหาใหม่นะคะบ่ต้องเอาหลายใบมาพร้อมกันเดี๋ยวเลือกบ่ถูกนั่นแหละค่ะความหมายของแม่หมอ บาทนี้เรามาดูกันนะคะคนคนนั้นที่สวรรค์เปิดทางให้นะคะเป็นผู้ใดเด้อนึกถึงหน้าแม่นคนที่คุณรู้จักบอกวาสันและวาสันนะจ๊ะมาขอดูหน่อยเซฟพลังงาน ไพ่ใบแรกขึ้นมา Nine of Wands ธาตุไฟเมษสิงห์ธนูคนคนนี้เป็นคนที่มีภาระเยอะ ภาระเยอะค่าใช้จ่ายเยอะนะคะงานก็หนัก ต่างจากคุณเลยคุณเป็นคนที่ทำงานแบบสบายๆอ่ะนะเป็นคนที่แบบนั่งในออฟฟิศนะคะหรือมีลูกน้องที่ต้องบริหารไม่ต้องเหนื่อยอ่ะอ่ะชีคือคือบอกยังไงงานแตกต่างกันโดยสิ้นเชิงเขาต้องลงแรงลงกายค่าใช้จ่ายอาจจะแตกต่างกันคุณนี่เป็นคนที่นั่งนิ่งๆก็มีแต่คนเข้าหาแต่ส่วนเขาที่ต้องลงแรงลงกายต้องเฮ็ดตั้งสากกระเบือยันเรือรบนะคะเหนื่อยต่างกันนะจ๊ะไปดูต่อธาตุไฟเมษสิงห์ธนูนะคนคนนั้นเป็นคนที่ภาระหลายนะจ๊ะมาเบิ่งต่ออีก <laughs> ขอดูต่อ Eight of Wands ธาตุไฟเมษสิงห์ธนูนะคะหรือนะคนคนนี้เป็นคนที่คุณสองคนรู้จักกันละคบกันมาได้สักพักหนึ่งทำให้ปวดหัวหรือทำยังเลือกกันบ่ได้ก็ได้นะคะแต่เป็นคนที่เก่งนะเป็นคนที่เรียนรู้เป็นคนที่ฝึกฝนเป็นคนที่ขยันเป็นได้ทั้งคนที่รู้จักแล้วและเป็นคนใหม่ก็ได้นะจ๊ะฉะนั้นดูต่อค่ะนะคะ Eight of Wands ธาตุไฟเมษสิงห์ธนูเป็นคนบ้างานอยู่นะคนคนนี้นะ บ้างานจ้าบ้างานนะจ๊ะไพ่ใบต่อไปว้าว ไพ่ The Sun ขึ้นนะคะเขาเป็นคนดวงดี เป็นลูกรักจักรวาลก็ได้หรือเด็กกว่าคุณได้หมดนะคุณเป็นคนเชื่อเรื่องบุญเรื่องกรรมร้อยเปอร์เซ็นต์ได้นะส่วนเขาเป็นคนเด็กดื้อนะคะเด็กที่มีความร่าเริงยิ้มแย้มแจ่มใส หรือเด็กกว่าคุณไปเลยก็ได้อยากอยากมีคุณในชีวิตนะคะ แล้วเขาก็มีเป้าหมายหรือโชคชะตาเหวี่ยงให้คุณสองคนได้มาพ้อกันก็ได้ แล้วก็เป็นความรักที่ต่างวัย แม่หมอเชื่อว่าต่างวัยนะ หรือต่างศาสนาได้นะคะ ถ้าไม่ใช่ต่างศาสนาก็ต่างวัยเขาอาจจะเป็นเด็กกว่าคุณก็ได้ หรือต่างศาสนาก็ได้ แต่มีความลงตัวและรักคุณประมาณนั้นนะคะ อยากมีคุณอยากได้คุณนะเห็นไหมไพ่ The Sun ดวงเขาดีค่ะ ดวงไม่ดีไม่ได้มาเจอคุณค่ะ ดวงไม่ดีจะไม่ได้มาพบกันแน่นอน ถ้าสวรรค์ไม่จัดสรรก็ยากนะคะ The Sun เกิดวันอาทิตย์ได้นะคะ แล้วก็ธาตุไฟเมษสิงห์ธนูนะคะ เกิดวันอาทิตย์เป็นคนที่ดวงดี ถ้าดวงบ่ดีก็บ่ได้พ้อคุณดอกจ้านะจ๊ะมาต่อค่ะอยากรู้วาสันและวาสันนะคะ Five of Wands ธาตุไฟเมษสิงห์ธนูนะคะเขาเป็นคนที่มีมุมานะนะเป็นคนที่ไม่ค่อยย่อท้อต่ออุปสรรคนะคะ อาจจะเป็นเด็กกว่าคุณก็ได้แต่ หรืออาจจะเป็นคนเก่าคุณที่มีความขัดแย้งกันก็ได้นะคะ แต่อยากเริ่มต้นใหม่ อยากกลับมาใหม่ในความสัมพันธ์ก็ได้นะจ๊ะฉะนั้นดูต่อค่ะ เป็นคนที่มีมุมานะ เป็นคนที่ไม่หยุดหย่อนการพัฒนาหรือเป็นคนที่มีความเก่งในตัวบ่ประสบผลสำเร็จในสิ่งที่ต้องการบ่หยุดแท้แน่นอน ประมาณนั้นนะคะ เด็กดื้อก็ได้นะ รักนะเด็กโง่จุบจุบก็ได้เด้อนะจ๊ะ ประมาณนั้น ว้าว The World คุณเกิดวันเสาร์หรือเขาเกิดวันเสาร์ก็ได้นะจ๊ะ คุณสองคนน่าจะเป็นรักต่างชาติไหม รักต่างชาติ รักคนละประเทศ คนที่มองกันไกลๆพ้อกันกันยาก เวลาที่พ้อกันเที่ยก็ต้อง contact อ่าต้องติดต่อต้องประสานงานก่อนถึงสิไปเจอกันได้อยู่ดีๆไปกับว่าพ้อกันดอกจ้ะประมาณนั้นนะคะ เป็นคนที่โชคดีดวงดีไพ่ดวงดีขึ้นทั้งสองใบนะคะฉะนั้นสวรรค์จัดสรรให้อาจจะเป็นคนรักเก่าที่ของคุณสองคนมีความมีประเด็นกัน แล้วกลับมาเริ่มต้นใหม่ก็ได้นะ การกลับมาครั้งนี้อาจจะ commitment กับคุณอาจจะให้ความสถานะให้ความชัดเจนก็ได้จ้ะนะคะ เพราะว่าไม่ใช่เรื่องบังเอิญแน่นอนบนโลกใบนี้ไม่มีอะไรคำว่าบังเอิญนะจ๊ะ เรามาดูต่อนะคะว่าแนวโน้มความสัมพันธ์จะเป็นอย่างไรความรักครั้งนี้ในเมื่อฟ้าเปิดแล้วเนาะนะเปิดทางให้คุณละ ความรักครั้งนี้แนวโน้มสิเป็นอย่างไรมาเบิ่งกันเนาะขอดูไพ่ใบแรกหน่อยไพ่ขึ้นมา Ten of Pentacles ธาตุดินพฤษภกันย์มังกร แนวโน้มความสัมพันธ์ครั้งนี้ ตั้งหน้าตั้งตา ตั้งเป้าหมายไว้แล้วว่าต้องแต่งงาน ต้องมีความมั่นคง ซอยกันสร้างซอยกันเฮ็ดซอยกันมีพากันรวย มีบ้านมีลูกมีหลักทรัพย์เพิ่มพูนนำกันประมาณนั้นนะคะ ตั้งหน้าตั้งตามันหน้ามันโหนกไว้แล้วนะจ๊ะ plan ไว้แล้วก็ได้นะจ๊ะ ขอแสดงความยินดีด้วยเด้อถ้าใช่นะคะ ความรักครั้งนี้จะมั่นคงและแนบแน่นนะคะ เป็นรักแบบเช่นไร เป็นรักที่มีความแบบรักกันด้วยด้วยด้วยทุกอย่างอะบ่บ่มีคำว่าเห็นแก่ตัวอะ มีแต่ให้กันและให้กันประมาณนั้นนะคะ ว้าว Eight of Cups กรกฎพิจิกมีนธาตุน้ำเป็นรักที่ดีนะ เป็นรักที่ไม่ได้เห็นแก่ตัว เป็นรักที่ต่างคนต่างให้กันและกัน เป็นรักที่กลับมาครั้งนี้เข้าใจกันนะ หรือเป็นรักที่ดีที่สวรรค์เปิดทางให้แล้ว เขาอาจจะเคยไม่เลือกคุณหรือตอนนั้นมีประเด็นอีหยังบ่หูต่างคนต่างไปใช้ชีวิตต่างคนต่างไปอยู่ในที่ที่คิดว่าเลือกแล้วแต่กลับไม่ใช่ แต่พอหันมาอีกที่หนึ่งไอยานะคะ กลับมาก็ต้องกลับมาอีกอยู่ดี คู่กันแล้วกับคงบ่แคล้วกันนะจ๊ะ ฉะนั้นนะคะ Eight of Cups รักที่ที่ดี เป็นรักที่ฟ้าเปิด โดยที่ไม่มีความเห็นแก่ตัวประมาณนั้นธาตุน้ำกรกฎพิจิกมีนนะ มาต่อค่ะอยากรู้อีก Three of Pentacles นะคะ คุณสองคนนะคะ อยู่ในบางท่านก็อยู่ในช่วงที่ติดต่อแล้ว บางท่านก็อยู่ในช่วงที่คุยกันแล้ว บางท่านก็ติดต่อมาแล้ว บางท่านก็ยังบ่ทันได้พอนะคะ ถ้ายังไม่เจอก็อยู่ที่ประมาณสามสัปดาห์สามเดือนไม่เกินนั้นสิเจอสิเจอเด้อเป็นรักใหม่ก็ได้รักเก่าก็ได้ แต่บางท่านก็เจอแล้วเริ่มต้นมาแล้ว คุยกันแล้ว มี plan กันแล้ว มีการพูดจากันตกลงกันเป็นมันเป็นเหมาะ คุยกันในเรื่องการเฮ็ดธุรกิจเจรจา หรือทำธุรกิจดีลธุรกิจนำกันเฮ็ดจังใดถึงสิไปจังใดต่อมาจังใดถึงสิให้ชีวิตรุ่งเรืองเฟื่องฟูประมาณนั้นนะจ๊ะ Three of Pentacles ธาตุดินพฤษภกันย์มังกรนะมาต่อค่ะ Seven of Cups กรกฎพิจิกมีนธาตุน้ำคุณสองคนเนี่ย ถึงเวลาต้องเลือกละ ต่างคนต่างมี option นะคะ ต่างคนต่างมี option ต่างคนต่างมีทางทางเลือกแต่ผลสรุปสุดท้ายเราสองคนเลือกกันนะจ๊ะ มีดีแต่มีดีมาพอกันเนาะนะคะหนุ่มโสดสาวโสดพ่อม่ายแม่ม่ายหรือคนที่มีตังคนที่มีความพร้อมมาเลือกกัน เรือล่มในหนองทองสิไปใส่นะคะ คุณคุยกับคนที่มีดวงดี มีทางเลือกมี option หรือเป็นคุณก็ได้นะกลับเอากัน ส่วนเขามีตังอ่ะอะมีดีอ่ะเลือกใครก็ได้ คนมีดีต่อมีดีมาพอกัน ถ้าคุณเป็นคนที่มีทางเลือกเยอะนะคะ เขาเป็นคนที่มีตัง คุณมีทางเลือกคุณมี option คือคนเฮามันสิหนุนกันนะคนมีตังกับคนมีทางเลือก มาพอกันพออยู่นำกันแล้วก็สิรวยไปนำกันจ้ะเขาเรียกดวงหนุนกันดวง support กันประมาณนั้นนะคะ เขานี่เป็นคนที่มีความพร้อมเนาะมีตังเนาะเฮ็ดหยังกับว่านาเกียรติประมาณนั้นละแล้วความรักครั้งนี้สิเป็นยังไงเนาะในเมื่อฟ้าเปิดขนาดนี้นะคะเฮ็ดให้คุณสองคนเป็นยังไงเนาะในอนาคตนะคะ มาเบิ่งต่อจ้าไพ่ใบต่อไป Two of Cups คุณสองคนรักกัน โดยไม่มีข้อข้อสงสัย คุณสิบ่มีคำถามใด ๆ ทั้งสิ้นนะคะ รักด้วยเสน่หา รักด้วยคำว่าพร้อมที่จะให้ทั้งกายและใจทั้งคู่นะ ไม่ใช่เฉพาะคุณนะ ทั้งคู่เลยว่าสั้นนะคะ รักครั้งเนี้ย คนเนี้ยนะคะ ใช่คนนั้นหรือเปล่าแม่หมอก็บ่รู้รู้แต่ว่า รักครั้งนี้คุณสองคนจะไม่มีคำว่าเอาเปรียบซึ่งกันและกัน จะมีคำว่าให้เท่าเทียมกัน คุณได้รับเท่าเทียมกันกับเขาได้รับ ไม่มีเขาไม่มีใครอยากได้เปรียบเสียเปรียบกันประมาณนั้นนะจ๊ะเบ้ยธรรมดานะจ๊ะ สมกับคำว่าฟ้าเปิดของแท้นะคะ มาต่อค่ะอยากรู้อีก Two of Cups กรกฎพิจิกมีนธาตุน้ำกับเอากันเดอร์นะคะ อาจเป็น vice versa ก็ได้จ้ะ ไพ่ใบต่อไป Six of Wands ธาตุไฟ คุณสองคนมีเป้าหมายเป็นมั่นเป็นเหมาะแล้วนะ ถ้าคนเจอแล้วมีเป้าหมายมีการแผนอนาคตเฮ็ดจังใดธุรกิจสิรุ่งเรืองเฮ็ดจังใดการงานสิดีเฮ็ดจังใดชีวิตจะก้าวไปสู่ใน step ที่สูงขึ้นนะจ๊ะ ยิ่งตัวคุณเองเป็นคนที่วางแผนเรื่องงานนะคะ เป็นคนที่มีเป้าหมายมี passion มีสิ่งที่ทำอยู่แล้ว ฉะนั้นนะคะ คุณก็จะเป็นคนที่มีการวางแผนแบบแยบยลนะจ๊ะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องความรักคุณจะไม่ออกนอกลู่นอกทาง ถ้าคุณตั้งเป้าไว้แล้วประมาณนั้นนะคะ ฉะนั้นเรามาดูต่อค่ะ ขอดูพลังงานของคุณสองคนนะคะ เป็นยังไงต่อเนาะอยากรู้ ไพ่ใบต่อไปนะคะ Eight of Swords คุณสองคนนะคะ จะค่อยเป็นค่อยไปรู้ว่าการชีวิตรักมันไม่ได้ราบรื่นเหมือนกิโรยกลีบกุหลาบนะคะ อาจจะต้องมีการประคับประคองเหนื่อยนิดนึงแต่ท้ายที่สุด ท้ายที่สุดความสัมพันธ์จะเป็นความสัมพันธ์ที่มั่นคง อาจจะต้องประคับประคอง อาจจะต้องการเรียนรู้ อาจจะต้องฝึกฝน ว่าคุณชอบบ่ชอบอีหยังหรือปรับทัศนคติเข้ากัน แต่ท้ายที่สุดคุณสองคนก็ลงโตเห็นไหมมีความมั่นคงที่ดีนะ มาซอยซอยกันหนุนกันนะความมั่งคั่งร่ำรวยมาด้วยกันทั้งคู่มาทั้งพร้อมความเงินตราหลักทรัพย์บ้านเงินก้อนโตเลยจ้ะนะคะบอกง่ายๆเป็นของขวัญจากฟ้าส่งมาให้คุณสองคนได้อยู่นำกันนะจ๊ะนะคะ ฟ้าเปิดให้อีหยังก็ดีไปเมิดนะจ๊ะ ฉะนั้นนะคะดวงดีแล้วนะคะ เราปรับด้วยรับรองชีวิตปัวปังอลังการนะ Eight of Pentacles ธาตุดินพฤษภกันย์มังกรนะ ความรักครั้งนี้จะเป็นอย่างไรต่อนะคะ มาเบิ่งต่อนะ The Justice ราศีตุลนะคะ บางท่านก็ได้การมั่นหมาย บางท่านก็ได้แต่งงาน บางท่านก็ได้จดทะเบียนนะคะ ไปเลยนะ มีการให้สถานะ มีการให้ความชัดเจนนะ คุณอยากได้อะไรจากเขาอะเขาจะให้ ถ้าคุณขอการมั่นหมายก็จะได้ คุณขอความชัดเจน คุณก็จะได้ คุณขออะไรจากเขาเขาจะให้คุณนะ ในครั้งนี้ว่าสั้นนะจะเบ้ยแบบธรรมดา Justice ราศีตุลคุณก็เป็นคนที่ชัดเจนนะ รักความถูกต้องมากกว่าความถูกใจ ศีลไม่ ถ้าคนที่คบกับคุณถ้าบารมีบ่ดี รับรองอยู่กับคุณบ่ได้ ศีลไม่ได้กับคุณกับบ่เอาแทนนั้นเพราะคุณเป็นคนที่เชื่อในบุญและกรรมนะคะ ฉะนั้นคนที่เข้ามาในชีวิตคุณต้องขาวสะอาดร้อยเปอร์เซ็นต์ประมาณนั้นนะจ๊ะเบ้อบ่ธรรมดานะคะ มาต่อค่ะ The Star ราศีกุมภ์บางท่านก็เป็นคนราศีกุมภ์ไม่ว่าคุณหรือเขาก็ได้กลับเอากันก็ได้เด้อนะจ๊ะพลังงาน The Star ราศีกุมภ์เป็นรักที่ดี เป็นรักที่ใช่ เป็นรักที่ฟ้าเปิดนะคะ ฟ้าหลังฝนย่อมดีเสมอนี่แหละ เปรียบเสมือนความรักครั้งนี้เชื่อถือได้ ความรักครั้งนี้จับต้องได้ ความรักครั้งนี้มีแต่สิ่งดีๆให้กันและกันนะจ๊ะ ถ้าคุณเป็น The Star เป็นราศีกุมภ์ คุณเป็นคนที่มีความละเอียดละเอียดอ่อนในใจอะรักใครรักจริงพร้อมให้พร้อมพร้อม support เช่นเดียวกัน คุณเป็นคนที่อ่อนหวาน คุณเป็นคนที่เข้าได้กับทุกคนเนาะนะ มาดูต่อขอดูพลังงานของเขาหน่อยแซะ ถ้าคุณดีลกับ The Emperor ราศีเมษเขาเป็นคนที่หน้านิ่ง ต้องมีแต่คนเข้าหา เป็นคนที่มีความอ่อน เป็นคนแข็งก็จริง แต่ว่าเวลาถ้าเขาหาเป็นรับรองขอยังได้หมดนะคะ กับราศีเมษ คือว่าง่ายๆเป็นผู้นำอ่ะข้าราชการทหารตำรวจได้หมด เป็นเจ้าของธุรกิจได้หมดจ้ะ มีพลังงานเป็น The Emperor เนาะ เป็นคนที่ถ้าได้ให้ใจใครก็ให้เกินร้อยอ่ะเหมือนกันนะจ๊ะ ฉะนั้นแล้วเรามาดูจุดจบความสัมพันธ์ของคุณครั้งนี้สองคนนะคะสิเป็นเช่นไรเรามาดูกันเนาะอยากรู้เรื่องเกินนะคะ ความรักความสัมพันธ์ จุดจบของคุณสองคน จะเป็นเช่นไรนะคะ มาขอดูหน่อยแซไพ่ Seven of Wands คือการนะคะ ลงทุนในความสัมพันธ์และยังอยากไปต่อนะ ยังอยากไปต่อยังอยากลงทุนยังอยากมีคุณ ยังอยากเป็นคนที่ใช่ที่สุดสำหรับคุณมาอีกหนึ่งใบแล้วหงาย หรือตัวคุณเองเป็นคนถ้าหากไพ่ใบนี้เป็นไพ่พลังงานของคุณเป็นคนที่ลงทุนในงาน เป็นคนบ้างาน เป็นคนที่โฟกัสเรื่องงานและเงินเป็นส่วนใหญ่และมีเป้าหมายไว้อย่างชัดเจนนะ ใช้ชีวิตตามสไตล์ของตัวเอง ถ้าหากคุณดีลกับคนราศีกัน คนคนนี้นะคะ มองคุณส่องคุณหรือเลือกคุณแล้วชัดเจนแล้วว่าต้องเป็นคุณนะคะ แล้วคุณสองคนเป็นรักกันแบบไหนมาดูแซะแล้วหงายเนาะอีกใบหนึ่งแม่หมอคิดว่าน่าจะเป็นคนรักเก่ามีประเด็นสูงนะ มีมีคุณสองคนน่าจะเป็นคนรักเก่าเป็นไปได้ แต่มีอะไรที่แตกต่างกัน เพราะเห็นไหมไพ่ขึ้น อยู่ในกรงปัญหารอบข้างหนึ่งอาจจะอยู่คนละที่สองอาจจะอยู่คนละมุมโลกก็ได้สามนะคะ มีอะไรที่แตกต่างอาทิเช่น วัฒนธรรมนะหรือภาษาก็ได้หมดนะคะ แต่คุณสองคนเป็นคู่กันเห็นไหมเป็นคู่ที่มีอะไรที่แตกต่างกันจริงๆ เห็นไหมคุณเป็นมนุษย์ เขาอาจจะเป็นคนที่มีอะไรที่แตกต่างกับคุณโดยสิ้นเชิงประมาณนั้นล่ะหนึ่งถูกเลี้ยงดูมากระไดถ้าเป็นคนชาติเดียวกันนะถูกเลี้ยงดูมีวัฒนะเป็นคนหนึ่งเก่งแต่เก่งต่อเก่งมาพอกัน ต้องใช้วิธีการปรับตัวหากัน เพราะเสือก็ไม่ใช่ย่อยนะจ๊ะ แล้วก็คุณก็ไม่ใช่ธรรมดาคุณเอาเสืออยู่อ่ะคุณเก่งบ่ล่ะนะคะ คุณเป็นคนที่มีสเปคสูง ถ้าคุณไม่ได้คนที่เก่งเท่ากันกับคุณคุณไม่ยอมสยบให้แน่นอน ฉะนั้นนะคะ คนเก่งต่อคนเก่งมาดีลกันนะคะ ผลสรุปสุดท้ายคุณหาข้อแรกๆอาจจะมีปัญหาสำหรับคนที่มีปัญหากันมาก่อนนะคะ คนเก่งต่อเก่งมาดีลกัน แต่ผลสรุปสุดท้ายคู่กันแล้วก็คงบ่แคล้วกันนะจ๊ะนะคะเขายอมคุณคุณยอมเขาอะนะรักกันด้วยด้วยใจนะ ปัญหาอุปสรรคใดๆกับยันนะคะ รักเราสองคนเป็นรักที่คู่ควร รักเราสองคนเหมือนกับสวรรค์จะว่างมาให้พอกันนั่นแหละจ้ะนะคะ รักครั้งนี้ร่งเอ่ยกันได้ด้วยดีนะ เพราะคุณรู้แล้วว่าจะคุยกันจังไหนคุณรู้แล้วว่าจะรับมือกันเช่นไร คุณรู้แล้วว่าจะทำยังไงให้รักเราสองคนไปกันได้แบบยั่งยืน คุณสองคนก็เป็นรักที่เหมือนกับถูกขีดมาแล้วเนาะขีดจังไดกับจังสันล่ะค่ะ ความรักครั้งเนี้ย แม่หมออยากจะบอกทุกคนเลยเนาะความรักอะ ถ้าถูกขีดมาให้แล้วอะยังไงก็หนีกันบ่พ้นดอก เหตุจังไดก็หนีกันบ่พ้นนะคะ ความรักครั้งนี้คุณจะลงเอยแบบ happy ending ไหมขอดูหนึ่งใบแล้วก็หงายนะอีกใบเดียวแล้วก็หงายจะลงเอยแบบ happy ending ไหม ไพ่ขึ้น Six of Pentacle Six of Pentacles ธาตุดินพฤษภกันย์มังกรหงาย oh my god ขอแสดงความยินดีด้วยนะ แม่หมอหนึ่งคนขอกดน้อมรับ energy นี้ไม่ว่าจะเป็นรักเก่ารักใหม่นะ การที่กลับมาครั้งนี้ เป็นเพราะบุญ บุญจัดสรรนะสวรรค์จัดสรรหรือเขาจะกลับมา support คุณเป็นรักที่เชื่อถือได้เป็นรักเก่าแฟนเก่าคนรักเก่าคนที่เคยมีประเด็นคนที่เคยมีปัญหากันก็ได้หรือไม่มีประเด็นก็ได้เป็นอดีตชาติก็ได้เป็นชาติใดก็ไม่รู้นะคะแต่เป็นรักที่สวรรค์เปิดทางให้คุณสองคนกลับมารักกัน support กันให้ใจกัน บ่เห็นแก่โตนะคะพร้อมที่จะ อยู่ด้วยกันโดยแบบชนิดว่าบ่มีข้อ บ่มีข้อ คำถามใดๆหรือหรือความขัดแย้งใดๆที่จะทำให้คุณสองคนมีความรู้สึกว่า ที่ต้องมากินแหนงแข้งใจกันอีกเป็นรักที่ใช่เป็นรักที่ร้อยเปอร์เซ็นต์ไว้ใจได้นะคะฉะนั้นแล้วโอ้โหดีจบดีมากนะถ้าใครบอกว่าบ่บ่แม่น energy ของคุณก็บ่ต้องรับค่ะแต่พลังงานดีๆอย่างนี้แม่หมอขอน้อมรับนะเก่าหรือใหม่ไม่ใช่ประเด็นแต่การกลับมาครั้งนี้คุณจะเข้าใจกันมากขึ้นนะคุณสิมีคำว่า พร้อมปรับซึ่งกันและกัน พร้อมจะช่วยกัน พร้อมย่างไปนำกัน พร้อมที่จะจับมือและจูงแขนกันไปเป็นครอบครัวแบบเนี้ย โดยไม่มีคำว่าสงสัยอะไรใดๆทั้งสิ้นนะ มีโอกาสเป็นรักเก่าอยู่ที่ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะรักใหม่อยู่ที่แค่แค่ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ รักใหม่ก็คือเจอปุ๊บก็มีเหมือนมีความรู้สึกว่า สวรรค์จัดสรรน่ะอันคิวปิดยิ่งสอนแผงใจกับปุ้ยหักโหลดประมาณนั้นนะบ่ต้องเว้าหลายบ่ต้องเบิ่งหลายจบขอแต่งงานนะประมาณนั้นนะคะธาตุก็ไปเบิ่งเอานะคะฉะนั้นแล้วธาตุจริงๆแล้วธาตุมีแทบทุกธาตุในเนี่ยกลับเอากันก็ได้เป็นไวเวอร์ซ่าก็ได้แต่แต่แต่อย่าอินหลายเด้อแม่หมออินผู้เดียวก็พอแรงแล้วอาจจะไม่ใช่คำทำนายของคุณก็ได้หรือใส่ก็ได้นะคะแต่บนโลกใบนี้ถ้าคุณได้มาเจอแล้วถูกใจว่าตรงนั้นอาจจะเป็นของคุณนะแต่เหนือสิ่งอื่นใดเด้อค่ะเด้อทักมาหาแม่หมอดูเพื่อเบิ่งเป็นการส่วนโตนะคะฉะนั้นแล้วอยากดูแบบโปรซื้อของแถมดวงหรือโปรราคาย่อมเยาหรือจะดูฟรีก็ไปช่องสีดำหนึ่งคำถามนะคะฉะนั้นนะคะมากไปได้จัดไปจวดตามนั้นเลยจ้ะแม่หมอ ชอบหลายคลิปนี้นะคะเพราะว่าพลังงานดีมากนะคะ สวรรค์เปิดเนาะนะ เปิดทางให้แล้วกะจักบ่รับกับจักสิว่าจังใดตรงบ่ตรงกันรับไว้ก่อนละดีคักป่านนี้นะคะขอบคุณทุกคนเลยที่เบิ่งจิตว่าจบและคอมเมนต์เด้อค่ะเด้อนะคะผู้ใดสนใจเรียนคอร์ส ไพ่ยิปซีก็ทักมานะคะผู้ใดสนใจสั่งสินค้าแม่หมอจะทำคลิปไว้ด้านหลังนะว่าเป็นมีอะไรบ้างมีหินมีอะไรบ้างก็นะจัดไปค่ะทุกคนชอบแบบใดก็จัดไปค่ะนะคะ หรือผู้ใดอยากดูดวงอย่างเดียวก็ทักมาเอาเป็นว่าแล้วแต่ลูกดวงหรืออยากดูฟรีก็ไปช่องสีดำนะให้เมดทุกอย่างแล้วแต่คุณลูกดวงคุณลูกค้าผู้มีอุปการะคุณของแม่หมอสอบนะคะจัดไปจวดตามนั้นเลยจ้ะนะคะขอบคุณทุกคอมเมนต์นะคะก่อนจบขอให้บุญรักษาเทวดาคุ้มครองเงินทองไหลมาเทมา รวยแล้วรวยอีกและขอให้เงินล้นทับและขอให้ได้รักดีๆไล่ๆทุกคนเลยค่ะโชคดีเด้อเจอกันคลิปหน้าค่ะบ๊ายบายจ้ะ